ครับคุณแม่ก็วันนี้ขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยก็เป็นมะเร็งปอดเจอโดยบังเอิญแล้วก็ดันลูกสาวเนี่ยเป็นพยาบาลนะครับ แล้วก็เข้ามาปรึกษากัน แล้วนี้มาถามนิดนึงนะครับ ว่าคุณแม่เจอได้ยังไง
ไอค่ะ มีอาการไอมาประมาณสองอาทิตย์ ไอมากเลย ลูกสาวเห็นว่างั้นก็เลยบอกว่าพอดีคุณเอ๋กำลังดัง
อ่า
ก็เลยให้มาทำซีที
อ่าไปทำซีทีสแกน
ค่ะ
แล้วก็เจอ
เจอ
ก้อนโดยบังเอิญ
เออ
นะครับเนาะทีนี้ต้องถามว่าลูกสาวว่าในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับเนาะแล้วก็เนื่องจากอาจจะมีความรู้เราก็เลยรีบมาตรวจเลยแล้วทันเจอตอนที่เจอเนี่ยตกใจไหม
แม่ไม่ค่อยตกใจค่ะแต่ตัวเองอะตกใจ
อ๋อว่าเจอถูกไหม
ใช่เพราะว่าคือพอไอเยอะเราก็คิดแล้วเนื่องจากเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เราก็คิดแล้วว่าถ้าไอเยอะๆเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปอดก็เลยบอกแม่ว่าช่วงนั้นข่าวคุณเอกกำลังดังก็เลยบอกว่างั้นมาตรวจดีกว่าเนี่ย
อืม อือฮึ
พอตรวจเจอพอตรวจปุ๊บเจอปั๊บแจ็คพอตเลยทีนี้
อ๋อ โอเค
ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่เลย
ทีนี้ต้องบอกเลยว่าตอนที่คุณแม่เจอเนี่ยเนื่องจากว่าตัวตัวโรคเนี่ยยังเป็นระยะเริ่มต้นก้อนขนาดเล็กเลยได้รับการผ่าตัดไปอันนี้เราผ่าตัดกันมาแล้วนานขนาดไหนคุณแม่เกือบสองเดือน
สองเกือบสองเดือนค่ะ
เป็นไงสองเดือนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สบายดีค่ะ
และตอนช่วงผ่าตัดเนี่ย หลังผ่าตัดหายไปกลีบปอดหนึ่งคุณแม่ตัดกลีบปอดขวามันไปนะก้อนประมาณสักสองเซนกว่านะครับเนาะ หลังจากก่อนผ่าตัดกับหลังผ่าตัดเนี่ยช่วงระยะเวลาสั้นๆอ่ะหนึ่งถึงสองเดือนตอนนี้มันหายใจต่างกันไหมครับหรือความรู้สึกมันเป็นยังไง
ก็ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไรนะคะ ก็มีอาการเหนื่อยนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหากับชีวิตเท่าไร
อ่าแล้วช่วงนี้เป็นไงเดินเหิน
สบายดีค่ะ
อ่าแล้วเสร็จแล้วอ่าได้ไปออกกำลังกายได้ไหม
มีค่ะ ก็มีการเป่าไอ้ลูก
ไอ้ลูกบอลสามลูกอ่า
เออสองสามลูก
ฉะนั้นจะบอกเลยว่าอันนี้คือสำคัญมากๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าลูกเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเมื่อใดก็ตามที่เรามีอาการที่มันผิดความปกติเนี่ยแล้วเราถ้าเราเจอได้เร็วเนี่ยพอเราไปตรวจเจอเนี่ยพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า พอเจอเร็วเนี่ยมันก็จะเป็นระยะเริ่มต้นถ้ามันเป็นจริงๆอ่ะไม่ต้องกังวลพวกนี้พอมันรักษาปุ๊บเนี่ยตอนนี้ต้องให้ยาเคมีบำบัดไหมคุณแม่
ไม่ต้องค่ะ
ใช่เพราะว่าเราเจอเป็นระยะเริ่มต้นระยะหนึ่งฉะนั้นถ้าเราเจอเร็วเนี่ยเราจัดการได้เร็วเนี่ยพวกนี้เนี่ยเราแทบไม่ต้องเลยฉะนั้นไม่ต้องกังวลที่กลัวที่จะเจอแต่ถ้าเจอเนี่ยขอให้เป็นระยะแรกงั้นขอให้คุณแม่หายนานๆนะครับนะโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ